สวัสดีครับ อยู่ชายหาดชะอำปี สองพันสิบสอง นะฮะ วันนี้ โลกไม่แตก แต่ว่าสิ่งที่แปลกก็คือ คุณอนบกับคุณพัชรินมาว่ายน้ำทะเลด้วยกัน เออแปลกที่สุดในชีวิตเลยเกิดมาในชีวิตไม่เคยเห็นเลยเกิดมาเนี่ยสามสิบปีเนี่ย ไม่เคยเห็นสักครั้งเลยอ่าเดี๋ยวพาไปดูนะเดี๋ยวพาไปดูดูนี่ดูนี่ แดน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  พูดอะไรหน่อย ฮะ แปลกไหมแปลกไหม งงดิงงมาก ผมยังไม่ ยังงงไม่หายหรอกดูน้ำทะเลกันหน่อยไหม แน่ ถ่ายวิดีโอ ระวังแว่นหาย งงวะ เออ อย่าดูรอบๆดูรอบๆสวยไหม อันนี้เป็นหาดเอ่อชะอำเหนือนะก็เป็นเมื่อกี้เราเราเช่าบ้านพักกันอยู่ข้างในนะครับ ก็ดูรอบๆหาดตรงนี้คนไม่เยอะนะขนาดวันปีใหม่นะฮะคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าคนเขาจะไปอยู่ตรงหาดชะอำตรงตรงพวกตรงกลางๆมากกว่า เอาไปละ